สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ShiroKuma นะคะ เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ วันนี้นะคะเราจะมาลงแรงค์แมงมุม Hunter กันดีกว่าค่ะทุกคน พร้อมแล้วไปเลยดีกว่า ไป เซอร์ที่ไหนฮันชัดๆ มาเลย รอห้องนะทุกคนปกติ ถ้า rank ฮันเนี่ยแป๊บเดียวก็เจอนะ เปลี่ยนเลยไม่เล่นโจซิงโจเซฟไม่รู้จัก ปีศาจแมงมุมนี่แหละทุกคน วันนี้เราจะมาเอา perk นี้ไปทุกคน perk สลับของพี่หมีมีตาแดง แล้วก็มีสลับ skill ไฟนะ แล้วก็มี perk แถมอีกนิดหน่อยนะ ตามนี้เลยทุกคน ส่วน skill นะ พี่หมีเอา Blink ไปก่อนนะทุกคน แล้วตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปใช้ ใช้อะไรไม่บอกไปดูกันในเกม โอเค รอห้องคราวนี้ มาแล้วได้ห้องแล้วทุกคน พี่หมีเริ่มจะกลัวแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห หมอสองขโมยหนึ่งแล้วก็เป็นนักเต้นหนึ่งคนนะทุกคน ถ้าอยากให้สบาย ถามพี่หมีเก็บหมอก่อนนะ ไม่มีตัวปั่นอย่างนี้ต้องเก็บหมอ หรือไม่ก็เก็บนักเต้นก่อนนะทุกคน โจรเนี่ยเอาไว้ที่หลังก็ได้นะ ป่ะ เราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go อันนี้พี่หมีออกตัวก่อนเลยนะ พี่หมีเล่นฮันในคอมพิวเตอร์ครั้งแรกเลยนะทุกคน ไม่เคยซ้อมมาก่อนเลยนะ ปุ่ม skin อะไรไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะพี่หมีบอกเลย มีหู ตรงนี้มีคน อยู่นี่ อยู่บ้านเล็ก อยู่บ้านเล็ก หนึ่งที เจ็บเจ็บหลอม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  เอาให้ตาย เฮ้ย หนึ่งทีหลอมหลอม เอาว่ะ มาเลย ไม่หงไม่ห่อทั้งนั้นอะเฝ้า เฝ้าไหม อยากเฝ้า แต่กลัวโดนด่านะทุกคน ไม่เฝ้าแล้วกัน
Okay.
เขาเรียกโซนนะทุกคน เขาไม่เรียกเฝ้านะอย่างพี่หมีเล่นนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกำจัดตรงนี้ก่อนนะ เอาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย เห็นนะเว้ย เห็นนะเว้ย มาแล้ว มีคนมาช่วย มีคนมาช่วย มีคนมาช่วยแล้ว มีคนมาช่วย อยู่ไหนวะ หนึ่งที ลง หนึ่ง สกินปก สกิลปลดล็อกแล้วนะ อ่า เรียบร้อย ตายหนึ่ง นี่ไม่ได้เฝ้านะ นี่เขาเรียกว่าโซนนะทุกคน พี่หมีบอกไว้ก่อน นี่ไม่ได้เฝ้านะเนี่ย เออ ไม่ได้เฝ้า ใครเขาว่าเฝ้า บ้าบอคอแตกที่สุด เดี๋ยวไปเก็บโจรต่อ หุย เขายังไม่เสร็จเลยสักเครื่องเว้ย ปะ เก้าอี้นี้นะ รักกันจังมาเลย อันนี้คือยอมแพ้เหรอ ทำไมไม่ดิ้นกันเนี่ยฮะ ไม่ดิ้นแบบนี้ไม่สนุกเลยนะทุกคน อย่าไปเป็นทะ เขาเรียกไง อย่าไปทำภาระให้เพื่อนนะ เข้าใจไหม อ่ะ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  ไอ้หนูเขาเห็นนะ เขาเห็นนะเธอ ฉันเห็นหล่อนนะ อุ้ยไม่โดน เออหนึ่งที โอ้ช้าโคตรๆบอกเลย เอ้า อะไรวะ อ่ะล้มหนึ่ง เอาอีก เอ้า มันจะวิ่งกลับมาทำไมวะ มันท้าทายพี่หมีเหรอ เฮ้ย ทำไมไม่โดนวะ เออ ถุยแม่งเลย ถุยแม่งเลย มานี่ ตรงนั้นมีหมอ ตรงนั้นมีหมอ เอาดิ้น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 อ่ะดิ้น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  เอาไม่ดิ้นแล้ววะ ใช้ skill ใช้ใช้ตอนนี้มันใช้ skill ไม่ได้นะทุกคน เออ ให้มันเจ็บ ให้มันเจ็บ เนี่ย เนี่ยคือผลของคนไม่ดิ้นนะทุกคน มันจะทำให้เพื่อนลำบากรู้ป่ะ อ่ะ เรียบร้อย เสร็จกู เสร็จกู บอกเลย เสร็จตู้ เสร็จตู้ อ่ะ เฮ้ย มันถุยไปสองครั้งเองเนี่ย โถ่เอ้ย สองวะสาม มานี่ ยายพี่หมียังไม่พอนะ เดี๋ยวพี่หมีเอาตัวนี้ไปนั่งก่อน เราจะเอาไปนั่งเก้าอี้นี้นะทุกคน เก้าอี้แห่งความตายเว้ย อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็มีหมออยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ ไปไหน ห่อแม่ม เรียบร้อยฮะ เอาว่า อ่า เก็บไปสี่นะทุกคนสำหรับเกมแรกของเรานะ พี่หมีว่าเราเจอบอทว่ะทุกคน พี่หมีว่าใช่ว่ะ แม่งบอทแน่ๆเลยเนี่ย อะไรมันจะง่ายปานนั้น แม่งบอทชัดๆเลยอะ เราไปต่อเกมที่สองดีกว่าทุกคนป่ะ เฮ้ยพี่หมีว่านี่ไม่น่าใช่บอทนะเนี่ย ถ้าถามพี่หมีนะ พี่หมีก็จะเก็บหมอก่อนเว้ย แต่ถ้าทุกคนเห็นนะ ตัวป่วนจะมีจิตรกรเว้ย พี่หมีอยากจะเก็บจิตรกรก่อนมากเลยอะ เอาเป็นว่าตัวแรกเจอใครซ้ำให้ตายนะทุกคน ยิ่งตายเร็วยิ่งดี ถือเป็นโอกาสดีของเรานะ แมงมุมเนี่ยเหมือนโจเซฟอย่างนึง คือมันสามารถทำให้ทุกคนติดติ่งได้นะทุกคน ตัวที่ติดติ่งก็จะมีโจเซฟนะ ตีเจ็บขั้น หนึ่งจุดห้า ขั้น แมงมุมนี่ก็เวลาถุยออกไปก็ ศูนย์จุดห้า ขั้นนะทุกคน กาลาเทียก็เหมือนกันโดนก็ทีละนิดทีละนิดใช่ไหม กับตัวยาหมายเลขยี่สิบหกใช่ไหมทุกคน ก็จะเจ็บเป็นขั้นๆ แบบนั้นน่ะ ถ้าเอามาแล้วไม่มีหมอลำบากมากเลยนะทุกคน เขาสอนกันมาว่าหันขวาแล้วเจอเจอเซอร์นั่น อยู่เครื่องนี้อยู่เครื่องนี้อยู่เครื่องนี้ จ๊ะเอ๋ <laughs> เจอตัวที่อยากเก็บฮะ เฮ้ยไม่โดนว่ะ ข้างบนมีคนซ่อม เดี๋ยวเราไปนู่นดีกว่า มันขึ้นไปแล้ว เนี่ย ลักษณะนี้มันขึ้นไปแล้ว ไปรอเลย มา ไปรอเลยทุกคนมา ต้องให้ skill ปลดนะทุกคน skill ถุยปลดนี่คือว่าสุดยอดมากเลยนะ พี่หมีบอกแมงสำหรับแมงมุมนะ เรียบร้อย ตัวป่วนหนึ่งตัวนะ พี่หมีบอกเลยตัวเนี้ย น่ารำคาญมากสำหรับ hunter นะ จุกจุกอยู่เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ hunter เนี่ย ไล่ๆอยู่นี่เจอ ตัวนี้เข้าไปนี่หงุดหงิดเลยนะทุกคน พี่หมีบอกเลย กันนี่ไว้ก่อน กันนี่ด้วย กันนี้ด้วย แล้วก็กันตรงนี้นะทุกคน โอเค ตรงนี้มันมันกันไม่ได้หรอ เอาดิ ยึกยักยึกยักแบบนี้พี่หมีชอบนะ เพื่อนเลยเฟสเนี่ยชอบชอบ หนึ่งที โอ้ย หนึ่ง เจ็บ ตาย จิตรกรตายแล้วนะทุกคน นี่คือถ้าอยากจะช่วยก็ต้องช่วยเลยนะทุกคน อ่ะ อยู่นี่จ้า ไปไหนแล้ววะ เอ้า เอ้า เนี่ย พี่หมีหาไม่เจอนะเว้ยทุกคน แล้วคือเขาเป็นคนเรียกพี่หมีเองนะเว้ยแบบเนี้ย อ่า ถุยไปแล้วหนึ่งที เก็บ เก็บเลย อย่างนี้เก็บเลย อ่าอ่าตรงนี้ก็ได้ อ่า ตรงนี้ก็ได้ เขาไม่ได้เรียกเฝ้าเนี่ย เขาเรียกโซน แหม ใครบอกเฝ้าว่าบอคอแตกที่สุด ไม่ใช่ เครื่องนี้ อืม มีเครื่องตรงไหนอีก มีหู มีคนมา มีคนมา ไหน ไหน อยู่ไหน หูขึ้นนะตัวเธอ มาจากข้างหลังเหรอ เฮ้ย ตีผิดตัว เศร้าอ่ะ ไป เออ ตรงนี้มีคนนะทุกคน ตรงที่เป็นจุดปล่อยใยของพี่หมีอะ พี่หมีเห็นมีคนอยู่ตรงนี้ ตาย มา เขามีหลุมนะทุกคน เพราะฉะนั้น วิธีที่อยากจะให้เก็บสี่นะ บอกเลย เก็บแล้วตี ตีแม่ง ตีให้ตาย ตีแล้วตีให้ตาย ข้างบนเนี่ยพี่หมีจำได้มีคนปั่นทางไว้ ไม่มีคน ไม่ทันว่ะ เฮ้ยช้าเว้ย เฮ้ยเราโดนหลอก เออหนึ่งที ตัวนี้นี่เวลาทำอะไรช้าไปหมดเลยนะ โอ้ใครใครให้ตีใครให้ตี โอ้ อ้าวเรียบร้อย ไม่เจ็บว่ะ เขาจุดทันว่ะทุกคน สงสัยจะเก็บได้สองคน เจ็บใจจังเลย เนี่ยจุดฆ่าเพื่อนนะจริงๆแบบนี้ แต่ ฉันตาแดง อ้าววิ่งไปตรงนั้นซวยนะ เนี่ย อ้าวเรียบร้อย ถ้าเขาไม่ออกพี่หมีก็ไม่อุ้มนะพี่หมีบอกเลย อยู่ฝั่งนู้น เปลี่ยนเป็น teleport ถูกเลย น่ะเห็นไหมเขาออกแล้วทุกคน เราเก็บไม่ได้อีกตัวหนึ่งเพราะว่าเขาปั่นครบห้าเครื่องแล้วทุกคนการปั่นครบห้าเครื่องแล้วเปิดประตูแล้วมันมันเก็บค่อนข้างยากแต่จุดเครื่องเมื่อกี้เนี่ยฆ่าเพื่อนชัดๆเลยนะ เออมันการฆ่าเพื่อนเต็มๆเลยอะ เอาล่ะทุกคนสำหรับ Hunter ในวันนี้นะพี่หมีก็จัดให้ทุกคนแบบเต็มอิ่มเลยนะ Hunter ของเราใน อี พี แรกเนาะ ปีศาจแมงมุมถ้าทุกคนชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเป็นอาหารให้พี่หมีด้วยนะ ถ้าใครอยากให้พี่หมีเล่นเกมอะไรอยากให้เล่น Identity ไฟว์ ตัวอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะทุกคนพี่หมีจะตอบทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะ แล้วเรามาคุยกัน โอเคจ้าแล้วเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย